สวัสดีค่ะพี่ๆนี่ วันนี้ก็พามาขึ้นป่าอีกรอบนึงนะคะ เรียกว่าอะไร มาให้ธรรมชาติบำบัดนะคะเนาะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เพราะว่า ทางเดินเขาก็จะเตรียมไว้ให้นะคะพี่ๆ ส่วนใหญ่เท่าที่หนูเห็นก็จะเป็น คนเขาเรียกคนสูงอายุนะผู้สูงอายุมาวิ่งกันนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะพี่ๆ เขาก็ห้ามสูบบุหรี่นะคะ ไปทางนี้ก่อน ตามป้ายนะตามป้ายบอกนะนี่ค่ะพี่ๆสองข้างทาง ก็จะมีทางเดินนะคะ คนก็มาออกกำลังกายกัน บางคนก็ถือกล้องขึ้นมาถ่ายด้วยนะถ่ายรูปนกนะคะ ตรงนี้ ไม่ต้องกังวลนะเห็นไหมมีถนน รถขึ้นมาได้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะคะเป็นบ้านคนนะคะพี่ๆ ป่าก็ไม่ได้ดูซับซ้อนขนาดนั้นนะคะ สามารถเดินได้ เรียกว่ามารับ พลังจากต้นไม้นะคะ ตอนอยู่ช่วงกลางป่านี่แบบ อากาศนี่สดชื่นมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูทางนี้นะคะ เห็นไหมพี่ๆมีบ้านคนด้วยนะคะ ไม่ได้น่ากลัวนะคะไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย ตรงนี้ก็มีถนนนะคะ แล้วก่อนเราไม่ได้ลงตรงนี้นะเดี๋ยวเราลงกันดูนะพี่ๆเนาะ ลงได้นะคะลงได้ค่อยๆลงนะคะค่อยๆลง นี่ตรงนี้เราก็จะลงถนนนะคะ อ๋อมีของเล่นด้วยนะคะให้เด็กเล่นเนาะ นี่จ้านะมี3ตัวเนี่ยมีมา3ตัวสไลเดอร์เขาน่าจะเอาออกแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่ๆบรรยากาศรอบๆนะคะ นู้นฝั่งนู้นลงทางนี้ก็จะออกไปทางนู้นเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่แม่น้ำเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ มีเวลานะคะวันนี้มีเวลาเดินได้ ถึงเวลาเข้าไปรับเจ้าแสบนะคะ ลัดเลาะค่ะลัดเลาะ <laughs> นี่ค่ะพี่ๆทุกท่าน เอ๊ะจะลงได้ไหมน้องชันจัง ช่างชัน โอเคค่อยๆลงนะคะ พาพี่ๆมาลัดเลาะกันนะคะ <laughs> เราสายเลาะอยู่แล้วนะสายเลาะสายลุยนะคะ นี่จ้าอันนี้ก็เป็นแปลงผักนะคะพี่ๆ อ๋อก็ออกมาทะลุตรงสวนเลยนะคะพี่ๆก็ดีนะดีมาก เห็นไหม นี่โน่นนะคะน้ำ ทะลุถึงกันหมดเลยโอ้น้ำใสมากเลยพี่ๆดูสิ น้ำใสมากเลยนะคะ เสียงบุ้งบุ้งอะไรเนาะ เห็นไหมพี่ๆเดี๋ยวเราก็เดินกลับเข้าไปที่สวนนะคะ โอเคหนูหา ทางเลาะได้หนึ่งทางละ <laughs> แต่ฝั่งทางนี้รู้สึกจะเป็น สุสานนะพี่ๆเนาะ เป็นที่ฝังกระดูก น่าจะเป็นของเจ้าของที่นะคะ เสียดายนะลืมซื้อ ขนมปัง มาให้ป้านะคะ